สวัสดีครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ FC พ่อเอกแม่หน่อยครับ FC ช่องสบายสบาย Channel ครับ FC ไทยหนองคูครับ อันนี้บรรยากาศอยู่ยามมื้อแลงครับ เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับ ที่บ้านหอบฝัน เสียงรถเกี่ยวกันยังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ หน้าตรงข้ามกันฝั่งข้างบ้านครับ รถเกี่ยวกันยังเกี่ยวบ่ทันแล้วครับ บรรยากาศ นี่ก็รถเกี่ยวยังหลายอยู่ครับ ขอบคุณอีกคันหนึ่งครับ หน้าฝากคำพุ่น อีกฝากหนึ่งครับ บ่ไกลจากเฮือนครับ กับบรรยากาศลมเย็นๆ FC คือฮอดบรรยากาศยามแลงๆครับ วันที่ 30 นี้แน่นอนครับ พ้อกันแน่นอน วันที่ 30 ตุลานี้ เอ้ย 30 ธันวาครับ 30 ธันวา พ่อเอกแจ้งในประกาศเรียบร้อยแล้วครับ พ่อเอกแจ้งแล้ว ก็บัตรล่วงหน้าครับ รอบนี้ลุ้นรางวัลได้ รางวัลได้ครับ เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้จะจำกัดทำแค่ 2,000 ใบนะครับ รอบนี้เฮ็ดแค่ 2,000 ใบครับ จำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 ฮอดวันที่ 20 ธันวาครับ บัตรชมหมอลำ แล้วก็ลุ้นรางวัล รางวัลใหญ่เลยครับ รางวัลเงินสดครับ 10,000 คะแนน รางวัลเดียว ถือว่าคุ้มครับ ได้บุญพร้อม ได้บุญ ร่วมเฮ็ดบุญ ไปไสโด ทองขาว โอ้ย ลมเย็น เกี่ยวข้าว บรรยากาศเกี่ยวข้าว ไป บ้านมา รถไหล เดี๋ยวๆ ไปๆ เข้าไป บรรยากาศลมหนาว ลมเย็นๆ อาจจะ มื้อนี้ก็อบอุ่นครับ เห็นบรรยากาศเด็กน้อย ลิงน้อย ลิงเอื้อยกับลิงน้องครับมื้อนี้ ไปหาปลาในนา ก็มีความสุขครับ แก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม พี่น้องได้หยอกล้อกันครับ ก็ถือว่ามีความสุขครับ ลูกน้องสาวก็ได้มีหมู่ครับ ได้เล่นได้หัวกันครับ ตามประสาเด็กน้อยเนาะบ้านเฮา ทางบ้าน ทองขาวไปไหนน่ะ ทองขาวมา บรรยากาศลมครับโอ้หนาวอีหลี ลมแฮงครับ ลมหนาวจะฮอด ลมหนาวน่าจะบ่มีฝนแล้วล่ะครับ น่าจะไม่มีฝนแล้ว วันนี้ก็ทำการแสดงอยู่ สารคามครับ ก็เห็นพ่อเอกแจ้งใน เพจ บ่แม่นแฟนเพจ เดินทาง2 ชั่วโมงครับ คิดว่าน่าจะไปกลับครับ มื้อนี้ เล่นถึงตี 3มื้ออื่นก็ทำการแสดงอยู่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ สอดแจ้งครับอยู่ปรางค์กู่งานเป็นงานประจำอำเภอเลยครับปรางค์กู่เป็นงานประจำอำเภอเป็นงานของดี งานปลาดุกครับ เดี๋ยวบ่เชื่อเลยครับงานปลาดุกอีหลี เทศกาลปลาดุก ของดีอำเภอปรางค์กู่ เห็นผมลงไว้ในเพจสบายสบาย Channel อยู่ครับ งาน ธีมการจัดงานธีมการขอความร่วมมือครับเพิ่นแจ้งมาแล้ว ใน ช่อง เพจสบายสบาย Channel ครับ ว่าเขา อีก2-3 มื้อก็แห้งครับ อากาศเย็น ตากข้าวไว้ ฝนบ่มีมื้ออื่นก็เริ่มแห้งแล้วครับข้าว ไหนลูก โดมาแล้วไสโด พ่อกับลูกหยอกกัน ครับ งานวันที่30 ธันวานี่ครับจำหน่ายบัตรวันที่1 ธันวาครับฮอดวันที่20 ธันวาครับ ทำจำนวน 2,000 ใบ เงินรางวัลก็1รางวัลครับ ก็เริ่มจำหน่ายได้ครับ1 ธันวานี่รูปแบบบัตรก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เห็นแล้วครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบใดครับ รูปแบบบัตร งานผ้าป่าสามัคคี เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาครับ สร้างศาลาใหม่ครับ โอ้ลมดีแฮง บรรยากาศ เย็นๆครับ เอาต้นไม้ใหม่มาก่อน อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ ครับ ก็ใกล้จำหน่ายแล้วครับ บัตรที่ 30 ตุลานี่ อย่าลืมครับ เดี๋ยวเปิด เริ่มติดต่อซื้อบัตรได้เลยครับ เดี๋ยววันที่ 1 ธันวานี่ก็ได้ขายแล้วครับ อย่าลืมพ่อแม่ FC อย่าลืมนะครับ ร่วมเฮ็ดบุญนำกันครับ ผ้าป่าครับ วันที่ 30 ธันวาครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ